สวัสดีครับ พบกับรายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะนำเสนอ วัตถุมงคลซึ่งบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ สำหรับวัตถุมงคลนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคล ของพ่อท่านผอมถาวโร แห่งวัดไทรงามจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สำหรับวัตถุมงคลที่ท่านเห็นนะครับ เรียกว่า ดอกกุนหยีนะไม่รู้โรยนะครับ ซึ่งดอกกุนหยีนี้หรือที่คนในภาคกลางรู้จักก็คือดอกบานไม่รู้โรยนะครับ ซึ่งในข้อมูลนะครับผมได้ข้อมูลมาจาก Facebook ของ กลุ่มพระแท้ไม่ทุกข์ นะครับพ่อท่านผอมถาวโรนะครับ ขอบคุณกับข้อมูลนะครับ ก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของดอกกุนหยีนี่นะครับ ว่าดอกกุนหยีหรือดอกบานไม่รู้โรยนี้นะครับ เป็นดอกไม้ที่อยู่ได้นานหลายเดือน กว่าที่จะเปลี่ยนสภาพไปตามกาลเวลา และเมื่อเปลี่ยนสภาพก็จะเปลี่ยนสภาพเพียงแค่สีเท่านั้นนะครับที่จางไป แต่ว่ารูปลักษณ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เปรียบเสมือนคำสอนของพระพุทธองค์นะครับ ซึ่งแม้เวลาจะล่วงเลยไป กว่า 2,500 ปีแล้ว แต่คำสอนของพระพุทธองค์ก็ไม่เคยล้าสมัย และนอกจากนั้นนะครับ ดอกกุนหยีนี่ก็เป็นดอกไม้ที่ ท่านที่เคยไปกราบพ่อท่านผอมที่สำนักปฏิบัติธรรมถาวโรที่บางกรวยนะครับ ก็จะเห็นอยู่ที่ หน้าที่บูชาพระนะครับ เป็นอันที่จะทำให้ระลึกถึง หลวงปู่อยู่เสมอนะครับ รูปลักษณ์ของดอกกุนหยีนี่นะครับ ก็เลยเป็นของมงคลที่มีคุณค่าเหมาะการบูชา แล้วก็พกเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ระลึกถึงแนวทางคำสอนที่พ่อท่านผอมได้ปฏิบัติ ให้เราเป็นตัวอย่างให้เรานะครับ สำหรับวัตถุมงคลนะครับ ก็นี่นะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมเทียบกับเหรียญ5ให้ดูนะครับ ก็ เล็กเล็กอุ้ยขอโทษครับ เล็กๆนะครับกำลังดีนะครับ ด้านหลังโอ้บรรจุของดีไว้เยอะเลยนะครับ ก็ที่เห็นนะครับ ก็มียาเนียด มีแป้งโกลิน มีเกศาของพ่อท่านนะครับ แล้วก็จีวร นอกจากนี้ก็ยังมีมวลสารสำคัญนะครับ ของ หลวงพ่อสมภพวัดสาลีโขอยู่ด้วยนะครับ ที่เห็นก็ นอกจากมวลสารแล้วก็ยังมีตอก run number แล้วก็ตอกโค้ดด้วยนะครับ ยังไงท่านที่สนใจนะครับ ก็ ลองค้นข้อมูลลองหาดูนะครับ เป็นวัตถุมงคล อีกชิ้นหนึ่งที่ ไม่ค่อยมี ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็เพิ่งมาเห็นของพ่อท่านผอมนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ